ข้ามถนนไม่ถูกที่บอดี้สแลมซะเลย เจ้าหน้าที่ตำรวจ SACRAMENTO ถูกสั่งพักงาน หลังทำร้ายร่างกายผู้ที่ข้ามถนนไม่ถูกที่ ความโหดร้ายนี้ถูกบันทึกไว้ได้โดยผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ เจ้าหน้าที่นายหนึ่งได้พยายามหยุดพลเมืองที่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรใกล้ทางแยกถนนไซปรัสและแกรนด์อเวนิวเมื่อเวลาประมาณ 5 โมงเย็น เจ้าหน้าที่นายนี้ได้ลงจากรถไปพูดคุยกับชายคนนั้น เมื่อเขาไม่สนใจเจ้าหน้าที่นายนี้ แถมยังถอดเสื้อแจ็คเก็ตก่อนจะท้าทายเจ้าหน้าที่ ซึ่งได้ลงมือตอบรับด้วยการรวบตัวเขากระแทกกับพื้น และก็ชกเขาหลายครั้ง เจ้าหน้าที่กำลังเสริมมาถึงที่เกิดเหตุไม่นานหลังจากนั้น และก็ช่วยรวบตัวชายคนนั้นไว้ได้ ขณะนี้ทางกรมกำลังดำเนินการสืบสวน เนื่องจากทางกรมเห็นว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจ SACRAMENTO ดูจะเกินกว่าเหตุ และก็ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ คุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่าเจ้าหน้าที่นายเนี้ยทำเกินไปหรือไม่ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ
Why did you take him down like that though, sir?